สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองบนครับโอ้ยห่างหายไปดนครับช่วงนี้บ่ได้ มา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเอาเปิดศักราชต้อนรับ ปีใหม่ครับ ได้เนื้อมาครับมื้อนี้
เนี่ยเนี่ย
กับหนุ่มโด เมืองนาวานาวะ เอ้ยแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับ อืม ลองเบิ่งจักบาทก่อนครับเนี่ย สดๆ
เดี๋ยวให้ดัง
อื้อหือสุดยอดครับ ทางนี้ก็ สอยยินดีครับ กำลัง กำลังดังไฟอยู่ครับมื้อนี้มี ซอยจุครับ ซอยจุออเดิร์ฟก่อนแล้วก็สิ
เดี๋ยวผมจะครบอยู่ แกจะถาม
สิย่างใส่หมูครับพี่น้อง
ซ่อมแล้วมันจะ
นะ
มาเลยผมไม่ได้ถามแก
จวดๆนำกันบัดนี้
แกไม่ว่าเลยผมบอกว่า
อื ม ในการในการในการ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อน
มันเป็นงานอะไรพี่มันเป็นงาน
ปีใหม่นะครับ นะ
ที่เรียกว่าไงนะ
จากบาทเหมือนกันนะ
เป็นงานเบิก
โอ้ยในการบ่ได้กินดนแล้วครับพี่น้องนะ
อะไร อันนี้มันเป็นงานสั่งโดยตรงเหรอ
ครับพี่น้อง อืม สุดยอดครับ ครับครับ ใบบักตูมซาอุครับพี่น้อง
ไว้
ของแซ่บ สอยยินดี โอ้
ไป
กำลังดังไฟอยู่ อืมเอา จากบาทบ้างกันนะ หลายบาทเลยล่ะ อืมพี่น้องเลย
แซ่บอะไรแซ่บครับ
อื ม
เว้ยแซ่บ
ยัดเข้าไปครับ สุดยอด อืมเข้ากัน
แซ่บอะไร
อีกอ่ะ
นะ
ต้มไก่
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยจวดจวด อืม คักๆเลยครับนะ อืม
อืม หวานเจี๊ยบ
อืม ผักหลาย
อืม
อ่า
เออโอ้ย
สั่งปีดาซอยยินดีครับ เย้ จวดจวดจักบาทว่านะ อืมกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
จับ จับจับ นี่ที่ตอนไหนเพิ่งนี่ นี่
จวด
ไม่
อืมสุดยอดเลยครับพี่น้องคมลำคักหลาย
เดี๋ยวคำ เอาเจ็บ
เมียงเข้าไป อ๋อสุดยอด พี่น้องแก่ข้าวจังหน่อย ดับข้าวครับบัดนี้
ฮะถูกไปแล้ว
จวดจวด โอ้ยเหงื่อแตกแล้วครับพี่น้อง เหงื่อฟดออกแล้วบัดนี้ อื้อหือ เอาไป
เนี่ย เนี่ย
ครับครับ สวัสดีครับ <coughs> กำลังหมัก หมักใส่หมูอยู่ครับ ใส่หมูกับ เขาเรียกว่ามันหยังมันครับเนี่ย
มันคือ
พังผืด
เอาไปใส่
อันนี้เป็นออเดิร์ฟซื่อๆนะครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
บริน้ำบริ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซะก่อน กินน้ำจิ้มก็อิ่มแล้วเพราะว่า <laughs> อื้อหือแซ่บเบาๆ
อยาก คือกิน มาจกขยำเลยพี่เดียวยังขยำ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ
แต่ขยำล้างมือเฮ็ดเอา
พาพี่น้องมากินออเดิร์ฟจังหน่อยนะครับซอยจุครับ คลิปหน้าหนุ่มเมืองบน สิพากินเมนูหยังก็รอติดตามรับชมนะครับ เอา
พี่น้องแม่
จักบาทเบิ่งกันนะ
จ้า
หมากันแนมเบิ่งอยู่ครับผม <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ